วันนี้พี่อาร์ตนะครับผู้บริหารแห่งบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดแห่งนี้นะครับจะมาแจ้งโปรพิเศษนะครับสำหรับท่านที่รอคอยอยู่นะครับโปรนี้ครั้งแรกนะครับที่จัดนะครับโปรนี้ชื่อว่าโปรออกรถ 1,900 บาทนะครับผ่อน 1,900 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับผ่อน 1,900 นะครับตลอดปี 2565 นะครับโปรนี้นะครับพี่อาร์ตจัดสำหรับรถเก๋งนะครับส่วนเป็นคันไหนบ้างนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องเอกสารนะครับตอนนี้ออกง่ายไม่ยุ่งยากนะครับใช้เพียงแค่บัตรประชาชน1ใบเท่านั้นนะครับสามารถเป็นเจ้าของรถได้นะครับลูกค้านะครับท่านใดที่มีเครดิตนะครับสามารถออกรถโดยไม่ต้องดาวน์สักบาทเลยก็ได้นะครับรายได้มั่นคงนะครับ สามารถที่จะออกรถได้เพียงคนเดียวเลยนะครับมาคนเดียวออกรถได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับอนุมัติเร็วสุด1ชั่วโมงนะครับ สนใจยังไงก็สอบถามเข้ามานะครับมีลูกค้าหลายท่านนะครับสงสัยว่าถ้า ปีแรกผ่อนถูกนะครับแล้วปีต่อไปจะบวกดอกเบี้ยไหมนะครับพี่อาร์ตบอกเลยว่าไม่ได้บวกนะครับงวดเท่าเดิมไม่ไปแตะต้องดอกเบี้ยลูกค้าสักบาทไม่มีอะไรบวกเพิ่มนะครับเพียงแต่ ปี65นะครับทางบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะครับของเรานะครับจ่ายค่างวดช่วยลูกค้าไปเลยนะครับแบบชัดเจนนะครับจ่ายช่วยไปเลยนะครับตลอดปี65นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเฟสต้าคันนี้นะครับงวด 3,000 กว่าบาทนะครับปีนี้จ่ายแค่ 1,900 ปีต่อไปจ่ายเหมือนเดิมครับ 3,000 กว่าบาทเช่นเดิมนะครับ Mazda 2นะครับงวด 4,000 กว่าบาทนะครับ ปีหน้า ค่อยจ่ายนะครับปีนี้จ่ายไปแค่ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับรุ่นอื่นก็ว่ากันไปนะครับตามส่วน 3,000 4,000 5,000 แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความใหม่ของรถนะครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับสนใจยังไงติดต่อสอบถามเข้ามานะครับคุยกับพี่อาสายตรงได้เลยนะครับทาง 081-878-6695 นะครับหรือจะเป็นทาง YouTube Channel นะครับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือ2นะครับสะดวกทางไหนคอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้พี่อาร์ตขอยุติการรีวิวคลิปผ่อน 1,900 บาทตลอดปี 65 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย